กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ พ้อผมคือเก่าเชฟนกแก้วสายฟู้ดการกินบ่เฮ็ดให้จ่อยนะครับ มากับช่องแรปเปอร์การเกษตรนะครับ ก่อนที่พ่อแม่พี่น้องสิรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้ช่องแรปเปอร์การเกษตรเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆนะครับ ให้กับผมเฮ็ดคลิปดีๆมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ แล้วก็ฝากเพจแรปเปอร์การเกษตรไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องนำเด้อครับ พิมพ์เข้าไปคำว่าแรปเปอร์การเกษตรนะครับ แล้วก็สิเห็นนะครับ ฝากกดซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆจากช่องแรปเปอร์การเกษตรนะครับ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องนะครับ ออกมาส่องเบิ่งข้าวน่าน59เบอร์ 18 นะครับ ตราซิโต้เตี้ยหอมต้านทานโรคนะครับ ทนต่อโรคใบไหม้ขอบใบแห้งนะครับ ตอนนี้ข้าวก็เริ่มก้มแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมื้อแลงนะครับ สิมาทำการฉีดนะครับ เร่งเต่งนะครับ เร่งสีเพิ่มน้ำหนักนะครับ โดยใช้โพแทสเซียมไนเตรตนะครับ ผสมกับไดฟีโนโคนาโซล โพรพิโคนาโซลนะครับ แต่ว่าเบิ่งละบ่มีหนอนบ่มีแมลงเฮาก็สิบ่ใส่นะครับ นี่ครับ อันนี้คือข้าวน่าน59เบอร์ 18 นะครับ พี่น้องเบิ่ง พู้นนะ ฮวงยาวขนาดพี่น้อง ยาวอาดลาดเลยนะครับ อันนี้เป็นแปลงเมล็ดพันธุ์นะครับ พี่น้อง นี่ครับ พื้นที่ทั้งเบิดอยู่นี่ก็เฮ็ดไว้ 3 ไร่นะครับ ปีนี้นะครับ แล้วก็อีกนาลงอีกไร่หนึ่งเป็น 4 ไร่นะครับ เพราะว่าแปลงหนึ่งหั้นทดลองหว่านนะครับ บ่สามารถที่ทำเมล็ดพันธุ์ได้นะครับ ก็คือขายข้าวสดนะครับ อันนี้ก็ทำเมล็ดพันธุ์ไว้นะครับ แบ่งพี่แบ่งน้องนะครับ เอาไปต่อยอดกันนะครับ อันนี้คือข้าวน่าน59เบอร์ 18 นะครับ พี่น้อง ตราซิโต้เบิ่งพี่น้อง พู้นนะ นี่เบิ่ง ฮวงเอาโลดพี่น้องเห็นบ่ เป็นพั่วเป็นพั่วเป็นพั่วอยู่นะครับ นี่ครับ ตอนนี้กำลังก้มแล้วครับ อันบ่ก้มก็มี อันก้มก็มีนะครับ กะสิมาทำการฉีดนะครับ ฉีดเร่งเต่งนะครับ เร่งเต่งนะครับ โดยโพแทสเซียมไนเตรตนะครับ หรือว่าปุ๋ยเกล็ดนะครับ 3046 นะครับ พี่น้อง ฉีดทุกๆ 10 มื้อนะครับ แฮ่งดีนะครับ แต่ว่านี่มาฉีดประมาณอีก 20 มื้อสุดท้ายนะครับ ฉีดนะครับ สิให้ข้าวเฮานะครับ แก่เร็วนะครับ เหลืองเร็วนะครับ น้ำหนักดีนะครับ พี่น้อง อันนี้ก็ข้าวน่าน59นะครับ เบอร์ 18 นะครับ ใบธงก็ยังสะอาดเนี่ย ยังเขียวดี แต่ว่าฮวงเริ่มเหลืองแล้วพี่น้อง นี่ครับ นี่ พี่น้องเบิ่ง ฮวงเริ่มเหลืองเลยเด้พี่น้อง พู้นน่ะ พู้นน่ะ เป็นตาสะออนบ่พี่น้อง พี่น้องเบิ่ง พู้นน่ะ เริ่มเหลืองแล้วครับ ฮวงพู้นน่ะ มีแต่ฮวงยาวๆ มีแต่ฮวงใหญ่ๆ เด้อ พู้นน่ะพี่น้อง นี่ครับ นี่คือข้าวน่าน59 เบอร์ 18 นะครับ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องย่างเลาะลงไปพุ้นบัดนี้พี่น้อง นี่ครับพุ้น เดิ่นบักใหญ่นะครับ น้ำก็เป่ง ยังบ่เบิดปานนี้พี่น้อง เริ่มทำการเป่งแล้วพี่น้อง ฝนตกแฮง ฝนตกแฮงนะครับ แล้วก็น้ำก็เริ่มเต็มนะครับ ผมก็เป่งแล้วก็เริ่มเป็นตมแล้วล่ะพี่น้อง กว่าสิได้เกี่ยวก็น่าจะแห้งอยู่นะครับ เพราะว่าเริ่มเป่งตั้งแต่โดนแล้วพี่น้อง ฝนก็ตกมาใส่ก็เลยมีน้ำอีกนะครับ อันนี้เป็นแปลงน่าน59นะครับ ทั้งเบิดเลยนะครับ นี่ครับ เบอร์ 18 นะครับ ตราซิโต้นะครับ พี่น้อง พู้นนะ เริ่มเหลืองแน่ก็มีนะครับ แต่ว่าใบธงก็ยังนี่ เห็นบ่พี่น้อง ใบธงก็ยังเขียวอยู่ ใบธงยังเขียวอยู่ แต่ว่าฮวงนี่ โอ้ย มีแต่ฮวงจบๆ นะครับ มีแต่ฮวงยาวๆ มีแต่ฮวงใหญ่ๆ นะครับ พี่น้อง ใส่ปุ๋ยถืกสูตร ถืกที่ถืกเวลาพี่น้อง รับรองได้เลยนะครับว่า ผลผลิตสิเป็นที่น่าพอใจแน่นอนนะครับ คันใส่ปุ๋ยบ่ถืกสูตรบ่ถืกเวลากะสิมีแต่ใบนะครับ บ่มีฮวงนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ อันนี้บ่ได้เน้นไนโตรเจนนะครับ เพราะว่าก็ใส่ปุ๋ยนะครับ เป็นสูตรนะครับ เป็นสูตรนะครับในการใส่นะครับ บ่ได้ว่าสิใส่แต่ยูเรียโดดๆ นะครับ หรือว่าสิใส่แต่โพแทสเซียมโดดๆ นะครับ พี่น้อง นี่นะครับ อันนี้คือข้าวน่าน59นะครับ ตราซิโต้นะครับ เบิ่ง ใบธงก็ยังเขียวอยู่นะครับ พี่น้อง พู้นนะ เบิ่ง แต่ว่าฮวงเริ่มเหลืองนะครับ ฮวงเหลือง แต่ว่าใบธงเขียวพี่น้อง นี่นะครับ ข้าวกำลังก้มนะครับผม นี่บรรยากาศตอนเช้าๆ นะครับ แต่ว่าแดดก็ดีดีนะครับ มื้อนี้บ่มีลม เมื่อวานนี้ลมแฮงได้แฮงว่านะครับ พี่น้อง มื้อนี้ลมบ่มีนะครับ พาพี่พาน้องมาสำรวจแปลงข้าวน่าน59นะครับ พี่น้อง พู้นนะ ฮวงเริ่มเหลืองแล้วนี่ครับพี่น้อง แต่ว่าใบธงยังเขียวอยู่นะครับ นี่ครับ เพราะว่าใบธงนี่เป็นใบที่สะสมอาหารนะครับ เอามาเลี้ยงเม็ดนะครับ ตอนนี้นะครับ คันแปลงใดใบธงมันสีซีดๆแล้วแสดงว่ามันดูดกินอาหารเบิดละพี่น้อง อันนี้ก็ยังทำการดูดต่อไปอยู่นะครับ พี่น้อง นี่ครับ เพราะว่าใบธงก็ยังเขียวอยู่นะครับ นี่ครับ แต่ว่าฮวงก็อยากออกสีเหลืองๆแหน่จักหน่อยแล้วนะครับ นี่เห็นป่ะพี่น้อง ฮวงก็เริ่มนี่ครับ ออกเหลืองๆแหน่จักหน่อยละ อีกประมาณ 15-16 มื้อก็น่าจะได้เก็บเกี่ยวนะครับ โดยรวมนะครับ เบิ่งทรงนะครับ คันฉีดเร่งเต่งนี่แฮ่งเหลืองเร็วนะครับ ฉีดโพแทสเซียมไนเตรตเข้าไปนี่ก็โอ้ย เหลืองอุ้ยหุ้ยเลยนะครับ เม็ดเหลืองนะครับ เหลืองแบบฉ่ำๆเลยนะครับ ฉีดเข้าไปแล้วนะครับ นี่ครับ นี่พี่น้อง ข้าวน่าน59 เบอร์ 18 นะครับผม พุ้นนะ เบิ่งฮวงพี่น้อง โน้มออกมาพุ้นนะ โอ้ เป็นตาสะออนอยู่นะครับ นี่แต่ฮวงใหญ่ๆนะครับ พุ้นนะ เบิ่งพี่น้อง นี่นะครับ ถ้าเบิ่งผลผลิตนะครับ จักสิได้ส่ำใดนะครับ ค่อยติดตามเบิ่งกันนะครับ พี่น้อง พุ้นนะ โอ้ เบิ่งพี่น้อง พุ้นนะ ฮวงนะครับ เป็นพั่วเป็นพั่วนะครับ อันนี้เขาฮ้องว่าข้าวเม็ดตามนะครับพี่น้อง เม็ดตาม ฮวงก็สิเป็นพั่วเป็นพวงนะครับ แล้วก็หมั่นออกมาสำรวจแปลงนาเรื่อยๆนะครับ พี่น้อง บัดเทื่อมีแมลงหรือว่ามีโรคนะครับ เฮาสิได้ป้องกันและกำจัดได้ท่วงทีนะครับ หมั่นออกมาสำรวจแปลงนานะครับ พี่น้อง นี่สุดปลายนาแล้วพี่น้อง พี่ มาแต่เทิงพู้นนะครับ พี่น้องเบิ่ง พู้นนะ ฮวงยาวว่าซั่นพี่น้อง ฮวงยาว ฮวงใหญ่ดีขนาดนะครับ พี่น้อง นี่ครับ พู้นนะ นี่ น่าน 59 เบอร์ 18 นะครับ ตราซิโต้ เตี้ยหอม ต้านทานโรคนะครับ พู้นนะพี่น้องเบิ่ง เม็ด พู้นนะ เป็นพั่วเป็นพั่วอยู่นะครับ พี่น้อง โอ้ ตาสะออนให้อยู่นะครับ พู้นนะ โอ้ มันตาสะออนพี่น้อง พู้นนะ เบิ่ง เม็ดใดพวงใดว่าซั่น มีแต่พวงยาวๆ มีแต่พวงใหญ่ๆ นี่นะครับ อันนี้มาเป่งน้ำนี่พี่น้อง นี่ ยังบ่แห้งอยู่นะครับ โอ้ พี่น้องเบิ่ง พู้นนะ เม็ดข้าวพี่น้อง เป็นพัวเป็นพัวเป็นพวงอยู่นะครับ เริ่มเหลืองแล้วพุ้นนะ เอา สำหรับมื้อนี้ก็สิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ พาพี่พาน้องออกมาสำรวจแปลงนานะครับ นี่ครับ เฮ็ดนาเฮาก็ต้องหมั่นออกมาสำรวจแปลงนา บ่ซั้นคันเกิดโรคเกิดแมลงแล้วเฮาสิรักษาบ่ทันนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็กราบสวัสดีครับ